Nation TV ภูมิใจเสนอ Reality การลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศ พิชิตรางวัลกว่า 1 ล้านบาท Super Trader Thailand Season 2
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Super Trader Thailand Season 2 นะคะ ช่วงนี้เรายังคงเกาะติดชีวิตของนักลงทุนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ วันนี้เราจะพามาพูดคุยกับแชมป์ซีซั่น1นะคะ คุณก้องคะ แชมป์ของเรานั่งอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมคุณหน่วย สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณบิ๊กพรชัยนะครับผมตั้งจริยพร อันนี้ก็คือเป็นแชมป์จากซีซั่น1 Super Trader ของเรานั่นเองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ สวัสดีครับแชมป์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่รับแชมป์ไปแล้ว ตอนนี้
ก็หลังจากที่
ชีวิตตอนนี้
ได้รับ
ครับผม
ตำแหน่งไป ก็ดีใจนะครับ หลังจากวันนั้นก็ดีใจแล้วก็
ดีใจมาก
ที่สำคัญเนี่ย สิ่งที่สำคัญคือผมได้มิตรภาพเพิ่มขึ้นนะครับ
ได้มีภาพเพิ่มขึ้น
แล้วก็ได้รู้จักครูผู้สอนโค้ชต่างๆมากขึ้นครับ
ครับผม พอร์ตการลงทุนตอนนี้เป็นยังไงครับ
ค่ะ
พอร์ตการลงทุนตอนนี้
ดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นครับผมใช่
ดีขึ้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะต้องย้อนกลับไปนิดนึงสั้นๆนะว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณบิ๊กเองเนี่ย
คุณหมวยครับ ครับ ครับผม
ทำอาชีพอะไรคะ
ก็เมื่อก่อนจริงๆก่อนที่จะมาเข้าโครงการนะครับก็
ค่ะ
ตอนสมัยยังวัยรุ่นอยู่เนี่ยก็ชอบ ขับรถ
เป็นเด็กแว้น
อะไร <laughs> ประมาณนี้ครับ
เป็นเด็กแว้น
เด็กแว้น
ตอนกลางคืนใช่
แล้ว
อดีตเด็กแว้นครับผมแล้วยังไง
ครับผม
ก็มี
ต่อฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มมาหางานทำนะครับเลยเริ่มจากอาชีพพนักงานส่งเค้ก
อาชีพ ค่ะ ค่ะ
ร้านไอศกรีมเนี่ยครับ
พนักงานส่งเค้กพนักงานตักไอศครีม
อืม
ใช่ครับ
นะแต่ว่ามาสนใจการลงทุน
อ่าฮะ
ใช่ครับ
จนเข้ามาสู่รอบของการแข่งขัน Super Trader จนตอนนี้เนี่ยเป็นแชมป์ในซีซั่น1ได้เงินรางวัลไป1
ครับ ครับผม
ล้านบาท
ครับตอนนั้นตัดสินใจยังไงครับบิ๊กทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการ
ครับผม ก็ตอนนั้น ช่วงที่ทำงานอยู่ครับผมก็
ครับ
มีพี่ที่ทำงานคนหนึ่งครับเป็นชื่อพี่เบียร์วนนท์นะครับที่อยู่ในโครงการด้วย
ครับผม เป็น เทรดเดอร์อยู่แล้วเทรดหุ้นก่อนเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าฮะ
คือเขาศึกษาตรงนั้นอยู่
ครับ
นะครับแล้วคราวนี้เนี่ยคือผมก็ รู้สึกว่าแบบมัน
พี่เขาชวน
ใช่ก็ลองดูแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลย
ค่ะ
แล
ครับก็เลยล้องไปดู
วจากตอนเรารับเงินเดือนเนี่ยแล้วเป็นเด็กแว้นด้วยอยู่ดีๆพลิกมาเป็นการเทรดหุ้นเล่นหุ้นลงทุนเนี่ย
ครับ ครับ
มันรู้สึกว่ามันต่างกันเยอะไหมฮะหรือว่าเราตัดสินใจยังไงตรงจุดนั้น
มันต่างกันเยอะมากครับเพราะว่ามันคนละด้านเลยครับคนละด้านของชีวิตเลยก็คือไม่คิดเหมือนกันว่าจะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ครับ
มาสนใจในการลงทุนอย่างนี้ใช่ครับเพียงแต่แค่
มาถึงจุดนี้ได้ นะครับ วันนั้นคิดว่าตั้งใจ
ตั้งใจว่าอยากจะ รู้ให้ได้ว่า
มาศึกษาหาความรู้ก่อน
มันใช่ครับผม
ค่ะ
แค่นั้นเอง
ก็เลยตั้งใจใส่ความตั้งใจมาลงไป
เริ่มโครงการปุ๊บนี่คือเริ่มเทรดเลยป่ะครับเริ่มลงทุนครั้งแรกเลย หรือว่าก่อนหน้านี้
ตอน
มีแบบว่ามีซื้อขายหุ้นกันมาบ้างหรือว่าลงทุนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็คือก่อนที่จะเข้าโครงการนะครับอันนี้พูดตามจริงผมไม่มีความรู้เลย
ครับ
ค่ะ
เรื่องหุ้น
ไม่มีความรู้เลย
คือเริ่มต้นจากศูนย์เลยพอเข้าสู่ซีซั่น1ในปีที่แล้ว
จากศูนย์เลย อือฮึ
ใช่ครับ
ก็เข้าสู่กระบวนการสอนของโค้ชที่โค้ชเราให้รู้จักการเทรดจนคัดเลือกแข่งขันมาแต่ละขั้นแต่ละตอนจนเป็นแชมป์ด้วย
ครับ ครับผม อือฮึ ครับ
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 นะแสดงว่าสิ่งที่ได้จากโครงการ Super Trader Thailand Season 1 มีอะไรบ้างคะที่คุณบิ๊กได้
ก็อย่างแรกนะครับก็คือความรู้อันนี้ผมได้แน่นอนได้เยอะ
ครับ
ค่ะ
มากเลยเพราะว่าผมไม่มีความรู้มาก่อนเลย
อืม
นะครับ ก็ ความรู้ที่ได้เนี่ยอันนี้ผมเอามาประยุกต์ใช้ให้มันเข้ากับตัวเองนะครับผมก็
ครับ ครับ
ไปพร้อมๆกับพี่อีกคนนึง
ครับ
นะครับก็ช่วยๆกันนะครับ
ช่วยกัน
แล้วก็สิ่งที่มันได้อีกเนี่ยก็คือเพื่อนสังคมของนักลงทุนที
อือฮึ ครับ ครับ
่มีความชอบ
อือฮึ
ในการลงทุนเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สิ่งสุดท้ายก็คือ ครูผ
ครับ
ู้สอนโค้ชต่างๆครับที่
ครับ ครับ
มีโอกาสได้เข้าไปทำความรู้จักอย่างเงี้ยครับผมถือว่าได้เยอะมาก
ครับ ครับ
ครับ
นอกจากความรู้โค้ชเพื่อนแล้วเนี่ย
ครับ
โอกาสบิ๊กมองว่าสำคัญไหมครับ
โอกาสผมว่าสำคัญนะครับผมเพราะว่า
ครับ
ในชีวิตจริงนะครับคนเรามันจะมี
ครับ
ไม่กี่ครั้งครับที่
อืม
มันจะมีเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืมครับผม
แล้วถ้าสมมติมันมีโอกาสเข้ามาแล้วเนี่ยผมว่าอยากให้ ไขว่คว้ามันไว้อย่างเงี้ยครับเพราะว่าโอกาส
อ่า
ค่ะ
มันไม่ได้มีมาเสมอ
ชีวิตก่อนที่จะเป็นแชมป์ซีซั่น1ปีที่แล้วกับหลังจากที่เป็นแชมป์แล้วปีนี้ซึ่งเราก็กำลังรับสมัครในช่วงซีซั่น 2นะ
ครับ อือฮึครับ
ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนแล้วตอนนี้ทำอาชีพอะไรคะ
ก็ ปัจจุบันผมยังเทรดอยู่ครับผมเทรดปกติก็คือ
เป็น full time trader เลย
ใช่ครับผมก็คือเตรียมตัวเทรดอย่างเงี้ยคือเหมือนก็คือ
ค่ะ
ใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปครับเพียงแต่ว่าเราเป็นอาชีพเทรดเดอร์เท่านั้นเองครับผมก็คือ
ค่ะ
อืม
ใช้เวลา กับการเทรดตลอดอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับก็คือก็คิดว่าคงจะใช้อาชีพนี้ต่อไป
ใช่ครับผม
เลยใช่ไหมครับพอได้ความรู้มาแล้วได้สังคมมาแล้วเพื่อนก็สำคัญไหมฮะ
ใช่ครับ เพื่อนสำคัญครับผมเพราะว่าอันนี้ผมคิดว่าเพื่อน
ครับ
หรือกวนหรือกลุ่มอย่างเงี้ยครับ
กลุ่ม อ่าอ่าครับครับ
มีความสำคัญมากนะครับใน
อือฮึ
บางจังหวะที่เรากำลังรู้สึกว่าเรา กำลังงงหรือเรากำลังแบบเป๋หรือแบบ
ครับ ครับ
มึนๆอย่างเงี้ยครับเพื่อนเนี่ยที่อยู่ด้วยกันเนี่ยครับสามารถช่วยเราได้มากเลยนะครับเวลาแบบเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่ด้วย
อ่าอ่าอ่า อืม อ่า
เราน่าจะไปอีกแบบนึงอย่างเงี้ยครับ
ดีดีกว่าการเทรดหุ้นหรือลงทุนอยู่คนเดียว
ใช่ครับผมเวลา
ใช่ไหมครับ
เวลาเจ็บอย่างเงี้ยเวลาเสียอย่างเงี้ยครับมันเศร้าคนเดียวมันรู้สึกไม่ดีครับแต่ผมว่า
เวลา เวลาได้ก็ดีใจกันไป
ใช่ครับแต่ถ้าสมมุติเรามีเพื่อน
ครับ
เวลาเสียเรายังมีเพื่อนช่วยแนะนำว่าเอ้ยอย่างนี้ที่เราผิดเราผิดเพราะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการช่วยปรับปรุงแก้ไขอย่างนี้ได้ครับผม
อ่า อ่า ครับผม
ค่ะอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นนักลงทุนหรือว่าไม่เคยลงทุนในตลาดหุ้นแต่ว่าอยากจะมาเข้าร่วมโครงการ
ครับผม
ครับ
ผู้ที่สนใจ
Trader ค่ะ
ครับ
กำลังตัดสินใจอยู่เอ๊ะเราจะร่วมดีไหมหรือว่ากำลังลังเลว่าโครงการนี้ จะตอบโจทย์กับเรายังไงนะครับเป็น
ค่ะ
ครับ
โอกาสหรือเปล่าให้บิ๊กฝากนิดนึง
ได้ก็สำหรับผู้ที่สนใจนะครับผม ที่กำลังลังเลว่าจะสมัครดีหรือไม่สมัครดีอันนี้ผมส่วน
อืม
ผมเอา หลักง่ายๆนะครับว่าคนเรานะครับ ที่ไม่มีความรู้เลยนะครับผมสิ่งที่เรา ตั้งใจ
ครับ
นะครับผมแล้วจะมาหาความรู้ผมคิดว่าโครงการนี้มันตอบโจทย์
ครับ
สำหรับผู้ที่ตั้งใจที่จะเข้ามาหาความรู้นะครับผมแล้วก็ที่สิ่งสำคัญคือ
อ่า
มันไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่เราจะต้องไปคิดมากครับเพราะว่าโครงการนี้มันฟรีอย่างเดียวนะครับผมแล้วเราสามารถนำความรู้
อ่า ครับ อ่าก็คือ อือฮึครับ
ตรงนี้ไปต่อยอดในอนาคตได้ครับผม
ครับผม ก็คือเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับผมและยังได้ความรู้ได้เพื่อนได้สังคมได้ครู
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
connection เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยทีเดียวนะครับคุณหมวย
ใช่ครับ
ค่ะวันนี้เราพามาทำความรู้จักกับแชมป์ซีซั่น1เป็นน้ำจิ้มนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถติดตาม
ครับผม อ่า ครับ อ่ะฮะ
Super Trader Thailand Season 2 ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะสำหรับในช่วงซีซั่น2เรากำลังอยู่ในช่วงของการเปิดรับสมัครค่ะและเราจะมีการทยอยแข่งขันกันและเฟ้นหา 12 คนเข้าบ้านนะคะเพื่อที่จะค้นหาสุดยอดเทรดเดอร์แห่งประเทศไทยนะคะชิงเงินรางวัล 1 ล้านบาทค่ะยังไงคุณผู้ชมที่สนใจก็ไปติดตามได้ที่เว็บไซต์นะคะ www.supertraderthailand.co.th ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณบิ๊กมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับคุณหมวยแล้วก็สัปดาห์หน้านะครับเรายังมีกิจกรรมโรดโชว์นะครับผมที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากนักลงทุนติดตามกันได้นะครับผมครับผมคุณหมวย
ค่ะเสาร์นี้แล้วนะคะก็ถ้าหากว่าสนใจค่ะก็ไปลงทะเบียนกันได้ที่เว็บไซต์เช่นเคยนะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะลากันไปก่อนค่ะติดตามใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับใช่แล้ว ครับผมครับผม สวัสดีครับ